ไปหมดแล้ว
ฮัลโหล อิ่มแล้ว
ถ่ายตัวเองถ่ายตัวเองถ่ายกล้องแล้ว
ทุกคนกินไอติมหมดเลย มาเดี๋ยวนะคะ
ฟาดหน้าตัวเอง
สีเขียว
งำ
อร่อยมาก
เผือก ทำไมมันโบราณ
ฟูโนโน
อร่อย
งับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะก้อนๆช็อกโกแลตอะ
วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่พวกเรามาด้วยกันค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
เย้
เฮ้
หลังจากปิด
อย่าง
ณร้านปังตอนู้นนะคะ
กล้อง roly poly
เย
เงี้ยอย่างเงี้ยอย่าง
้
เร็วเร็ว
เงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออเอออย่างนั้นแหละเออเออ
ที่ถ่ายมานานแรมเดือน เดือนละสองครั้ง
เดือนละหนึ่งครั้งเอง เดือนละครั้งเดือนละ
ครั้ง
เออครั้ง
ครั้งถ่ายกัน
เออ
เดียวเอง
เดือนละครั้งเพิ่งเสร็จวันนี้
ใช่ ไม่ได้ถ่ายนานขนาดนั้นเดือนละครั้ง
อืม นานมาก
นาน
งับ
ยังไงยังไงต่อ
งับ
หมดเลยยังไงอ่ะ เพลงอะไรก็เต้นท่านี้ใช่ปะ
ใช่
กำลังอิน
เออท่านี้มีมีใช้หลายเพลง กินไอติม
นี่ค่ะ กินแป้งข้าวโพด
คนนี้ชื่อพี่ Nicky gaga Spears
ค่ะชื่อนิกก็กาเปียค่ะ
สเปียร์ แนะนำตัวเองดีไหมคะ
นี่ไงใครชื่อจ่อย
อันนี้ พี่
ชื่อ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ
น้องแนท
น้องแน็ก
ชื่อแน็กก็ได้
ชื่อแน็ก
อ๋อนี่ไงนิกแน็กนิวหนก
นิกนัทแน็ก อ๋อ
เออ
นิกนัทแนวเอ้ย
นิกแน็กนัท
นัทนิวหนก
นิวหนก
นิวหนก
อันนี้ชื่อหนก
ชื่อนิว
เซ็งเลยชื่อหยก ชื่อหยกต้องมาเป็นชื่อหนก
ยอมปะล่ะยอมปะล่ะยอ
อะยอมยอมให้เลยอ่ะ
ม เอาใหม่นิก
นิวแน็กแน็ก
นิก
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 นัด
แน็ก
เน็กแน็ก
นัดก่อนสิ
นิกนัท
นัดอืม
ถ่ายเอง
นัท
นัดอุ้ยใหญ่มาก นัด
นัท
แน่
นิกนัดนิ
แน่ แน่
แน็ก
วแน็กอ้าวแน็ก
แน่
แน็กนิ
แน็กแน็ก
ก่อน
วก่อนแน็กนิว
แน็ก
แน่
นิว
คือเขา
นิว
เขาบอกว่า
หนก
หนกค่ะหนก
ไอ้พวกนี้สับสนกับชื่อตัวเองไปเนี่ย
เออ
ตัวเองชื่ออะไรกันบ้าง
อืม
อะไรอีก
ช็อกโกแลตติด
โอ้ยเขาเขาซูมซูมซูม
อือหือ
ไม่พอกินไอติมไม่พอ
ซูม
ไอ้เกีย
พอแล้ว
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 ออกสื่อด้วย
ทำไมพี่แน็กกินเยอะพี่แน็กหนักแค่นั้นเองอ่ะ
ไม่พอ
กินเยอะดิ
พี่แน็กไม่อ้วน
เฮ้
รู้ไหมพี่แน็กหนักเท่าไหร่
พี่แน็กนะเท่าไหร่ให้ทาย
ให้ทาย
ห้าสิบ
จ๋าอุ้ยขนมมาแล้ว
นั่นไงโอ้โห
ฮะ อุ้ยของจัง เล่นเล่นไก่ จริงเหรอ
หืมดังดังดัง
มาแล้วค่ะอ้า
อันนี้กินเราไม่อ้วนใช่ไหมคะพี่แน็ก
หนูนึกว่าพี่กิน
ไม่อ้วนค่ะ มันจะอ้วนยังไงดูซิแค่นมกับเนย ปิ้งเนี่ยขนมปังเนี่ยแป้งเนี่ย
นมเนยขนมปังด้วย
โอ้โห ไขมันเนี่ย อื หมดกัน
ตอนแรกนึกว่าเลยา
หมดกันเลย เมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้พี่แน็กตัวจริง
ใครไม่รู้เมื่อกี้
ใช่
จบแล้วค่ะ Magic Hour ด้วย
พอแล้วอ่ะอยู่ไม่เป็นอ่ะ
เออ
อยู่ตรงสีแดงปุ่มตรงเนี้ย
อะไรเงี้ย <laughs>
ไม่ใช่ปุ่มตรงเนี้ย ข้างในอ่ะเห็นปะตรงกลางเลย
ไหน
ง่าย
ปึ๊กปึ๊ก